ก็จะขออนุญาตทำการเฉลยนะครับผมก็ สลับวิธีทำนะครับผมก็คือขั้นแรกนะครับจงหาคำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะจำนวนจริงของสมการนี้นี่ วิธีการที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือว่าเรานะครับจะหาร x กำลังสองเนี่ยทั้งสองข้างไปเลยเข้าใจปะหารด้วย x กำลังสองทั้งสองข้างไปเลยก็จะได้ไอ้ก้อนนี้ออกมาใช่ไหม อันนี้ใครไม่แน่ใจก็ลอง หารดูเนาะมันก็จะได้ก้อนนี้ออกมาเนาะ แต่ว่าก็จะต้องระวังนิดนึงนะตรงที่ว่า x เนี่ย ต้องไม่เท่ากับ0ใช่ปะเพราะว่าเราหารด้วย x กำลังสองไปเนาะก็คือในการที่เราจะใช้ method ตรงเนี้ยพอตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องมาสรุปว่าx เนี่ย x ที่เท่ากับ0เนี่ยเป็นคำตอบด้วยไหมซึ่งอันนี้เราจะไม่เช็คตอนสุดท้ายเราเช็คตอนนี้เลยก็คือน้องแค่เอา x เท่ากับ0เนี่ยลงไปแทนในสมการตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะว่าถ้าเกิดแทนลงไปแล้วเนี่ยจะได้ว่า1เนี่ยเท่ากับ0ซึ่งทำให้สรุปได้ว่า0เนี่ยไม่ได้เป็นคำตอบก็จะ เคลียร์เนาะสำหรับเคสนี้ ครับผม จากนั้นพอกลับมา ตรงเมนกันทีนี้เราจะมาหาคำตอบที่มันไม่ได้เท่ากับ0กันนะ ทีนี้พี่ก็จัด สมการตรงนี้ออกเป็น2กลุ่ม เป็นกลุ่มสีเหลืองแล้วก็กลุ่มสีเขียวเนาะ ฮะ ทีนี้นะน้องก็จะพี่ก็เลยจัดรูปแบบทั่วๆไปเลยเนี่ยเอากลุ่มสีเหลืองมาอยู่ด้วยกันเอาสีเขียวมาอยู่ด้วยกันแล้วทีเนี้ยน้องสังเกตสีเขียวนิดนึงสีเขียวอ่ะสังเกตว่ามันดึง-3ออกมาได้ใช่ปะเป็นตัวประกอบร่วมเนาะพี่ก็จะดึงได้แบบตามตรงนี้เลย เรียบร้อยเนาะ ทีเนี้ยมาดูตรงสีเหลืองกันบรรทัดเนี้ยจะเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเนาะสีเขียวเหมือนเดิมก็คือว่าสีเหลืองเนี่ยเราสามารถจัดอยู่ในรูปกำลังสองได้ใช่ปะ ก็จะได้ว่า x บวก1ส่วน x เนี่ยทั้งหมดกำลังสองลบ2ใช่ปะอันนี้ใครไม่เชื่อนะก็ลอง กระจายกำลังสองตรงนี้นะแล้วก็ ลบด้วย2ตรงนี้ดูมันจะได้เท่ากับก้อนนี้พอดีเลย ก็จะเสร็จสำหรับหน้านี้ละ ทีเนี้ยอันนี้ยกมาจากสมการตรงเมื่อกี้เลยแต่ทีเนี้ยเราขอให้เราสังเกตตรงสีแดงหน่อยสีแดงมันคือสิ่งที่เหมือนกันใช่ปะคือเวลาที่เราจะแก้สมการอะไรสักอย่างถ้าเกิดว่ามันยากๆแล้วมีการแบบว่าแบบ รูปแบบมันเหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้เลยเราสามารถใช้เทคนิค การสมมติพจน์เหมือนได้แบบนี้นี่พี่ให้ a เนี่ยเท่ากับ x บวก1ส่วน x ใช่ไหมทีนี้เราก็ แทนมันเข้าไปก็จะได้ a กำลังสองลบ2ลบ 3a บวก4เท่ากับ0เนาะอันนี้ก็ลองแทนเข้าไปดูน้องๆก็ น่าจะ ได้ไม่ยากนะครับ น้องก็จัดรูปง่ายๆทั่วๆไปเลยแล้วน้องก็หาคำตอบมาจะหาโดยใช้ สูตรใน เมฆสีเขียวก็ได้หรือว่าจะแยกตัวประกอบ เฉยๆแบบ อย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ทีเนี้ยเมื่อกี้เรากำหนดว่าทีเนี้ยเราก็จะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ1และ2ใช่ปะแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เราบอกว่า a เนี่ยเท่ากับ x บวก1ส่วน x เนาะ ทีเนี้ยเราก็เลยจะได้ว่า x บวก1ส่วน x อะเท่ากับ1และ2ใช่ไหม ทีเนี้ยพอเราได้บรรทัดนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น2กรณีเนาะแบ่งเป็น2กรณีก็คือกรณีที่ x บวก1ส่วน x เนี่ยเท่ากับ1แล้วก็ x บวก1ส่วน x อะเท่ากับ2ใช่ไหม ทีนี้เรามาทำฝั่งซ้ายก่อนไอ้ฝั่งเท่ากับ1เนี่ย เราก็แค่คูณ x เข้าไปทั้งสองข้างเนาะ เราก็จะได้ก้อนนี้ออกมา แล้วพี่ก็ลบด้วย x ทั้งสองข้าง ก็จะได้อย่างนี้แต่ทีเนี้ยเราอาจจะได้ว่าไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ย x เนี่ยจะไม่เป็นจำนวนจริงเลยใช่ไหมถ้าเกิดเราแก้สมการหา x ด้วยสูตรแบบก้อนสีเขียวเมื่อกี้เราจะเห็นว่า มันอ่ะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงเลยเพราะว่า discriminant อ่ะมันน้อยกว่า0เนาะ ทีนี้พอมาดูฝั่งขวามือบ้างฝั่งขวามือก็ทำเหมือนกันเลยคูณ x แล้วก็เอาลบ 2x เนี่ยมาลบกันทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเห็นได้ไม่ยากว่า x เนี่ยเท่ากับ1ทีนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับข้อนี้ก็คือจะตอบว่ามี x เท่ากับ1เนาะเพียงจำนวน เดียวที่เป็นจำนวนจริงแล้วเป็นคำตอบนะครับผม ทีนี้เรากลับมาที่ตัวโจทย์กันหน่อย น้องอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ ทำไมมันถึงแบบต้องดูยังไงอะพี่ถึงจะสามารถใช้วิธีแบบหารด้วย x กำลังสองแบบเมื่อกี้ได้มันมี สูตรทั่วไปแบบสรุปไปแล้วนะ ในการที่จะใช้วิธีแบบนี้ได้อะจะต้องมีเงื่อนไขอยู่2อย่าง อย่างแรกเลย ดีกรีของพหุนามเป็นเลขคู่อย่างเช่นในกรณีนี้นะมัน ดีกรีของพหุนามเนี่ย มันคือ4เนาะ4เป็นเลขคู่ป่ะเป็นเนาะ แล้วก็มีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งเราเรียง พหุนามเนี่ยเรียงตามดีกรีแบบนี้ใช่ป่ะแบบ4 3 2 1 0อย่างเงี้ยเมื่อเราเรียงแล้วเนี่ยสัมประสิทธิ์ของหัวท้ายอ่ะจะต้องเท่ากันแบบจับคู่ได้อย่างเช่นเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย x กำลัง4กับ1ใช่ป่ะมีสัมประสิทธิ์คือ1เท่ากันเนาะ มีสัมประสิทธิ์คือ1เท่ากันแล้วอย่างสีเขียวตรงเนี้ยก็มีสัมประสิทธิ์คือลบ3เท่ากันต้องเท่ากันนะทั้งหมดเลยต้องจับคู่ได้แบบเนี้ยส่วนตรงกลางก็ทิ้งไว้ นั่นแหละต้องมีเงื่อนไข2อย่างเนี้ยแล้วเมื่อมีเงื่อนไข2อย่างเนี้ยครบอะก็สามารถทำแบบเมื่อกี้ได้โดยที่โดยเริ่มต้นนะให้เราเนี่ย หารด้วย x ยกกำลัง n ส่วน2เนาะเมื่อ n เนี่ยคือ ดีกรีของพหุนามเนาะอย่างเช่นตรงเนี้ยอย่างเช่นข้อเนี้ย คือ n เท่ากับ4เนาะเราก็จะเริ่มต้นด้วย หารด้วย x ยกกำลัง4ส่วน2เนาะก็คือหารด้วย x ยกกำลัง2อย่างเงี้ยเราก็จะทำเหมือนกันเลยแล้วก็พยายามจัดรูปไปเรื่อยๆจน สมมุติพจน์เหมือนไปเรื่อยๆแล้วก็แก้สมการไปแบบที่พี่ทำให้ดูเมื่อกี้ ก็จะแค่นี้แหละสำหรับเรื่องนี้ เอาจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยมันมีชื่อนะมันมีชื่อเลย ชื่อว่า reciprocal equation เนาะอันเนี้ย ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมเนาะแต่ว่าน้องสามารถลองไป search ใน Google ดูได้นะผมอันนี้ถ้าพี่อธิบายไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าอย่างน้อยก็มีชื่อนะอย่างน้อยก็มีชื่อนะก็ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็เปิดดูได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ